สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับบอลอัมโฮมคาร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามารีวิวคันนี้นะครับ เป็นเจ้า Honda Mobilio นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์หรือรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าคันนี้นะครับ ก็จะมีกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมกับโลโก้ตัว H นะครับสำหรับ Honda นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นโคมไฟหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกหรือสปอตไลท์จะไม่มีนะครับสำหรับรุ่น Mobilio ตัวนี้นะฮะ ถัดมาครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องดูล้อนะครับ ล้อจะเป็นล้ออัลลอยจากโรงงานครับ ขอบ สิบห้า นะครับ รัดด้วยยาง หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ปลายกระจกนะครับ แล้วก็จะมีมือจับเป็นโครเมียมนะครับ สำหรับ รอบข้างของรุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านท้ายนะครับก็มาดูที่ไฟนะครับ เป็นไฟท้ายนะครับ ก็ออกแบบมาให้มันเข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโลโก้นะครับ เขียนคำว่า Mobilio นะครับ เป็นสีเงินนะฮะ ส่วนเซ็นเซอร์ถอยนะครับ จะมีอยู่ สอง จุดนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีไฟทับทิมนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Mobilio นะครับ ปี สองพันสิบหก นะฮะเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในนะครับก็เบาะตัวนี้ก็จะพับได้นะครับ อ่านี่นะฮะเดี๋ยวจะพับให้ดูนะครับ มีพื้นที่นะครับสำหรับเก็บของสัมภาระนะครับ ใช้สอยกว้างมากนะฮะต่อมาครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็ออกแบบมาได้กว้างมากนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวจริงๆนะฮะ ต่อมาก็จะมีแอร์นะครับ แอร์ก็จะอยู่บนข้างบนนะฮะ ปรับได้สามระดับนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บขวดน้ำด้านข้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ส่วนกระจกด้านหลังก็จะเป็นแบบ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ ต่อมาครับด้านในห้องโดยสารคนขับนะครับ เริ่มจากเบาะก่อนเลยครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับ ออกแบบมาสไตล์แบบว่าสปอร์ตมากนะฮะอ่าส่วนเครื่องเล่นนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเล่นมีหน้าจอนะครับอ่าเล่น เอ็ม พี สาม ได้บลูทูธได้วิทยุได้นะครับผม แล้วก็เกียร์นะครับ ระบบคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ขับเคลื่อนด้วยระบบสายพานนะครับ ส่วนเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ คันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับดูคลิปนี้เราลดให้เลยนะครับ สามหมื่น บาท และแถมดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนให้อีกนะครับและยังมีรับประกันหลังขายอีก หนึ่ง ปีเต็ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายการนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook รถมือสองอัมโฮมคาร์สะพานสี่บ่อวิน หรือที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เซลล์บอลอัมโฮมคาร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ